ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยเจ็ดเจี้ยหยวนลู่ห่วงน้องสาว เซี่ยเฉิงจินมองลู่จืออวินจากนั้นจึงหันไปมองลู่เช้าอวีมุมปากอยากยิ้มขึ้นมาเขาพาดแขนโอบไหล่ลู่เช้าอวีแล้วจึงเอ่ยว่าได้ยินว่าเจ้าเล่นหมากล้อมเก่งไม่สู้พวกเราเล่นด้วยกันสักรอบเป็นอย่างไร ลู่จืออวินมองคนทั้งสองที่ทำท่าทีแปลกๆเดินออกไป เสี่ยวอวินเอ๋อเจ้ามองอะไรอยู่หรือเจียหลิงหลงเอ่ยถาม คนแปลกๆสองคนน่ะลู่จืออวินบ่นไม่ต้องไปสนใจพวกเขาหรอก พวกเราไปเล่นทางนู้นกันเถอะ ข้าไปเล่นด้วยได้หรือไม่สิงเจียซือเดินเข้ามาจวนพวกท่านน่าสนใจยิ่งนัก มีของล้ำค่าอยู่ทุกคนทุกแห่งข้าอยากเดินดูรอบๆอีกครั้งแต่ท่านแม่บอกว่าข้าไร้มารยาทจึงไม่ยอมปล่อยให้ข้าเดินเพ่นพ่านคนเดียว ได้แน่นอนลู่จืออวินเอ่ยเจ้าชอบหินใช่หรือไม่ไม่นานมานี้มีหินแปลกๆส่งมาที่จวนข้าแต่ละชนิดสวยงามมากเชียวข้าจะพาเจ้าไปดู จวนสกุลลู่งามจริงๆและความงามเช่นนี้จำเป็นต้องก่อร่างสร้างขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยแม้จะเป็นเพียงหินก้อนหนึ่งก็ยังหาซื้อมาจากผู้อื่นด้วยราคาสูง ระยะนี้คนที่รู้ว่าฮูหยินลู่เป็นคนใจกว้างมีมากขึ้นเรื่อยๆจึงส่งของแปลกๆมากมายมาให้ บางทีอาจเป็นเพราะมู่ซือวิกำลังตั้งครรภ์ลู่อี้จึงไม่ให้นางไปทำงานที่ร้านบ่อยนัก นางจึงได้เริ่มตกแต่งประดับประดาสวนไปทุกคนทุกแห่ง เจี้ยหยวนลู่และเซี่ยซื่อจือกำลังแข่งขันกัน ฝีมือในการเล่นหมากล้อมของเซี่ยซื่อจือได้รับการสั่งสอนจากปรมาจารย์จิงอีฝาน ถึงแม้เขาจะไม่ได้แข่งขันกับผู้อื่นบ่อยนัก แต่ทุกคนล้วนรู้ว่าฝีมือของเขาไร้กาจเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรเสียเจี้ยหยวนลู่ก็ยังเล็กทั้งยังเล่าเรียนหนังสือทุกวันเขายังจะมีเวลาเล่นหมากล้อมหรือ เมื่อฮูหยินอูอันโหได้ยินว่าบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของตนกำลังประชันฝีมือกับเจี้ยหยวนน้อยสกุลลู่ก็ขมวดคิ้วมุ่นเจ้าเด็กคนนี้อยู่จวนผู้อื่นยังไม่รู้จักควบคุมตนเองแม้แต่น้อย คนหนุ่มน่าเลือดร้อนให้พวกเขาแก้ปัญหาด้วยตนเองเถิดอูอันโหปอกเปลือกลิ้นจี่ส่งให้ภรรยาลิ้นจี่เหล่านี้เป็นของดีไม่กี่วันก่อนที่ข้าเข้าวังหลวงฝ่าบาทให้ข้ารั้งอยู่ทานอาหารร่วมกันผลไม้หลังมื้ออาหารก็คือลิ้นจี่ในจานมีเพียงห้าลูกคราแรกข้ายังไม่กล้าทานมัน ต่อมาข้าได้ยินว่าพระสนมขั้นสูงได้รับลิ้นจี่คนละสองลูก พระสนมขั้นต่ำได้รับเพียงคนละหนึ่งลูกเท่านั้น ฮูหยินอูอันโหมองลิ้นจี่กองย่อมย่อมที่วางเป็นระเบียบเรียบร้อยกองนั้นแล้วเอ่ยว่าสกุลลู่ช่างใจกว้างยิ่งนัก ฮูหยินลู่ผู้นั้นโอ้อวดตนใหญ่โตเช่นนี้ไม่กลัวถูกคนเกลียดชังหรือไร สกุลลู่เดิมทีก็มั่งคั่งผู้ใดในเมืองหลวงไม่รู้บ้างว่าสกุลลู่ร่ำรวยในเมื่อคนทั่วล่าล้วนทราบดีเหตุใดยังต้องปิดบัง หากปิดบังซ่อนเร้นจะไม่น่าสงสัยกว่าหรืออูอันโหเอ่ยใต้เท้าลู่เป็นคนฉลาดฮูหยินลู่ท่านนั้นสามารถควบคุมกิจการที่ใหญ่โตของนางได้สมองของนางย่อมไม่ได้ได้ไปกว่าใต้เท้าลู่พวกเขาคงพบเจอสถานการณ์มามากมายหลายรูปแบบแล้วถึงได้มีความมั่นใจเช่นนี้ เสมอบ่าวรับใช้ประกาศผลการแข่งขันเสียงก้อง เซี่ยเฉิงจินวางหมากดำลงไป ลู่เฉาอวีค่อยๆรุกไปข้างหน้าทีละคืบไม่นานก็วางหมากขาวลงไป หากตัดสินจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วหมากขาวเป็นฝ่ายได้เปรียบ ทว่าลู่เฉาอวีรู้ดีว่าคนผู้นี้ยังไม่ได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มกำลังเกรงว่าฉากที่แท้จริงจะมาในครึ่งหลังของเกมนี้ งานเลี้ยงนี้เดิมทีก็เป็นงานเลี้ยงฉลองของลู่เฉาอวีนับแต่บทกลอนจนถึงการเล่นหมาก เขาแสดงให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่าเขาแตกต่างจากบุตรหลานสกุลชนชั้นสูงเช่นไร อีกทั้งยังทำให้พวกเขาได้เห็นท่วงท่าอันสง่างามของเจี้ยหยวนเยาไว้ด้วย หลังจากงานเลี้ยงนี้ในเมืองหลวงได้เกิดการขนานนามกลุ่มใหม่ขึ้นมาเรียกว่าผู้มีพรสวรรค์ล้ำเลิศทั้งสี่ ผู้มีพรสวรรค์ล้ำเลิศทั้งสี่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยว่ามีใครบ้างคนทั้งสี่ล้วนเป็นผู้ที่ได้แสงจากงานเลี้ยงอย่างลู่เช้าอวีโม่ชิงเหยียนเซี่ยเฉิงจินและเจียงหวานเฉินนั่นเอง หลังจากเข้าร่วมงานเลี้ยงฉินหวนหานจึงกลับไปที่เมืองฮู่เป่ยตอนที่เขามานั้นได้นำจดหมายจากท่านหมอจูมาด้วยเมื่อเขากลับเขาก็นำข่าวดีของมู่เจิ้งหานและลู่เช้าอวีกลับไปเช่นกัน หลังจากนั้นลู่เช้าอวีจึงกลับไปที่สำนักบัณฑิตเพื่อเตรียมตัวสอบปีหน้าต่อไป ฮูหยินมีคนจากในวังมาเจ้าค่ะฉานอีเดินเข้ามาจากข้างนอกเอ่ยกับมู่ซือวิที่นอนอยู่ประหนึ่งแมวขี้เซา จากในวังหรือมู่ซือวิเงยหน้ามองฉานอีเจ้าแน่ใจหรือว่าจากในวัง มาจากในวังเจ้าค่ะผู้พูดมีเสียงแหบแห้งราวกับเป็ดจะมีที่ใดนอกจากในวังได้เจ้าคะ ฉานอีเอ่ยฮูหยินบ่าวจะไปเตรียมชุดที่มีสง่าราศีให้ประเดี๋ยวนี้ มู่ซือวิลุกขึ้นมา จัดระเบียบร่างกายให้เรียบร้อยก่อนจะเอ่ยกับฉานอีเอาแล้วไม่ต้องหาแล้ว เจ้ามาช่วยข้าหวีผมเถอะไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวหรอก เมื่อมู่ซือวิออกมาก็เห็นกงกงที่รออยู่นานแล้วกงกงผู้นั้นมีรอยยิ้มประดับใบหน้าสีหน้าราวกับพยายามประจบเอาใจเห็นได้ชัดว่าเขาไม่กล้าล่วงเกินนาง มู่ซือวิเกือบจะคาดเดาได้แล้ว ดูเหมือนที่อีกฝ่ายมาหาจะไม่ใช่เพราะเรื่องไม่ดีอะไรไม่เช่นนั้นลำพังแค่อาศัยอำนาจของวังหลวงกงกงผู้นี้ย่อมไม่มีทางเกรงอกเกรงใจนางแน่ ขออภัยกงกงให้ท่านต้องรอแล้ว เป็นอะไรที่ใดกันข้าโชคไม่ดีเองถึงได้มาเวลาทานอาหารกลางวันของฮูหยินขันทีผู้นั้นเอ่ยอย่างประจบประแจงเรื่องเป็นเช่นนี้พระนางไทเฮามีรับสั่งเรียกตัวฮูหยินเข้าวังหลวง พระนางไทเฮาหรือขณะที่มู่ซือวิกล่าวเช่นนั้นฉานอีที่อยู่ด้านหลังก็ยัดถุงเงินใส่มือคนแล้ว ขันทีผู้นั้นยิ้มแย้มแล้วเก็บมันใส่แขนเสื้อก่อนจะเอ่ยว่าฮูหยินไม่ต้องกังวลโถงพระของพระนางไทเฮาเก่าแก่มาก พระนางจึงต้องการที่จะสร้างโถงพระใหม่เท่านั้น มู่ซือวี นี่เกี่ยวข้องอะไรกับนางหรือ คงไม่ใช่ว่าต้องการให้นางไปสร้างโถงพระใหม่ให้ใช่หรือไม่ นี่เป็นความยากลำบากที่นางไม่เคยท้าทายมาก่อน สิ่งสำคัญที่สุดคือคนผู้นั้นเป็นถึงไทเฮาหากนางทำได้ไม่ดี อีกฝ่ายสามารถตัดสินความเป็นความตายของนางได้เพียงประโยคเดียว พระนางไทเฮาต้องการให้ข้า ไม่ผิดฮูหยินช่างหลักแหลมยิ่งนัก มู่ซือวิยิ้มบางๆออกมาทว่าในใจของนางกลับร่ำร้องข้าไม่หลักแหลมเสียยังดีกว่า นี่นับว่าเป็นเรื่องดีตรงไหนกัน ฮูหยินข้าออกมาจากวังหลวงเนิ่นนานแล้วไม่อาจปล่อยให้พระนางไทเฮารอได้อีก ฮูหยินรีบติดตามข้าเข้าวังเถอะ ได้มู่ซือวิเอ่ยทว่าตอนนี้ข้ากำลังตั้งครรภ์จำเป็นต้องมีสาวใช้คอยดูแลสาวใช้สองคนนี้ติดตามข้าไปได้กระมัง แน่นอน มู่ซือวิตามขันทีเข้าไปในวังหลวง ขันทีผู้นั้นพานางไปยังพระตำหนักของไทเฮา พระนางไทเฮาถือลูกประคำเอาไว้ในมือมองมู่ซือวิด้วยสีหน้านิ่งสงบจะเป็นสตรีผู้ทำการค้าอันดับหนึ่งในใต้หล้านี้หรือ ถวายบังคมไทเฮาสามีของหม่อมฉันแซ่ลู่หากพระนางไทเฮาเอ่ยถึงเจ้าของเรือนกลุ่นฝันเช่นนั้นก็เป็นหม่อมฉันเองเพคะ หยางมามาพานางไปดูโถงพระ ไทเฮาตรัสขึ้นมานิ่งๆหากทำให้พอใจได้ไอเจียหนึ่งจะตกรางวัลให้เจ้าอย่างงาม มู่ซือวิรับคำ นางตามหยางมามาไปยังโถงพระขนาดเล็ก โถงพระเล็กนั่นคงสร้างมานานหลายปีแล้วทั้งห้องโถงเต็มไปด้วยกลิ่นของไม้จันทร์ที่ไม่ได้ทำความสะอาดมานาน มู่ซือวิตรวจดูสภาพของโถงพระเล็กแล้วหารือกับหยางมามาบทสนทนาล้วนเกี่ยวกับความชมชอบของไทเฮา หากกล่าวกันตามเหตุผลแล้วเรื่องเช่นนี้ควรจัดการโดยกรมโยธาธิการทว่าแทนที่จะให้กรมโยธาธิการจัดการให้ไทเฮากลับเรียกคนนอกเข้ามาหากไม่ใช่เพราะสงสัยในตัวนางและอยากเห็นความสามารถก็ต้องเป็นเพราะพระนางไทเฮาเป็นคนช่างเลือกใต้เท้าจากกรมโยธาธิการเหล่านั้นจึงไม่อาจทำให้ไทเฮาพึงพอใจได้ต้องเรียกตัวนางที่เป็นคนนอกมารักษาม้าตายดั่งม้าเป็น หากฮูหยินมีวิธีใดเพียงเอ่ยออกมาหยางมามากล่าวพระนางไทเฮารับสั่งให้ข้าทำตามคำสั่งของท่านเพื่อจัดการเรื่องนี้ หนึ่งไอเจียเป็นคำแทนตัวของไทเฮาหมายความว่าผู้น่าสงสารเนื่องจากเป็นม่ายร้างสามี ช่อง Tam Jai To Day บทที่หกร้อยแปดถงพระไฟไม่แล้ว ข้าไม่อาจทำงานใหญ่เช่นนี้เพียงผู้เดียวได้ เช่นนั้นต้องรบกวนหยางมามาช่วยแนะนำใต้เท้าจากกรมโยธาธิการให้ข้าหน่อยแล้วมู่ซือวิกล่าว ใต้เท้าจากกรมโยธาธิการทุกท่านกำลังยุ่งกับการสร้างหอชมทัศนียภาพให้ฝ่าบาทเกรงว่าอาจไม่มีเวลาช่วยทว่ากรมวังย่อมต้องให้ความร่วมมือกับคำร้องขอของฮูหยินอย่างเต็มที่แน่นอน หยางมามาพามู่ซือวิไปพบกับผู้รับผิดชอบกรมวังหลังจากพูดคุยรักษาหน้าตากันเพียงไม่กี่คำ อีกฝ่ายก็ทิ้งนางกำนัลเล็กที่ชื่อว่าเสี่ยวเอ๋อเอาไว้ก่อนจะเดินหลบฉากไป มู่ซือวิมองทุกคนจากกรมวัง คนของกรมวังล้วนเป็นคนงานจิปาถะเหมือนกับฟันเฟืองตัวเล็กๆที่ใดต้องการพวกเขาก็ไปที่นั่น คนประเภทนี้ใช้สอยง่ายทว่าพวกเขาไม่ได้เชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ นางต้องใช้สอยคนกลุ่มนี้ปรับปรุงฟื้นฟูโถงพระเล็กให้ไทเฮาซึ่งเดิมทีก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากพอแล้ว เสี่ยวเอ๋อเจ้าปรนนิบัติรับใช้ไทเฮาหรือมู่ซือวิมองเสี่ยวเอ๋อ เสี่ยวเอ๋อตอบบ่าวไม่ได้ยอดเยี่ยมอย่างพี่หญิงฟางหลานฟางหัวบ่าวเป็นเพียงนางกำนัลขั้นสองเจ้าค่ะ เช่นนั้นเจ้าคงเข้าใจไทเฮาดีกระมัง บ่าวรู้เพียงแค่เล็กน้อยเจ้าค่ะ ได้ เช่นนั้นพวกเรามาพูดคุยกันครู่หนึ่งเถอะ ฉานอีและซังจือติดตามมู่ซือวี่อยู่ข้างหลัง ท้องของมู่ซือวี่เริ่มมองเห็นได้ชัดแล้วแม้กระทั่งเรื่องที่ร้านนางยังไม่ได้เข้าไปดูแลตอนนี้นางกลับถูกลากเข้ามารับผิดชอบทำโถงพระเล็กของไทเฮาหลังจากพวกนางติดตามเข้ามาในวังหลวงพวกนางก็ตื่นตัวระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลา จู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะเสียงหนึ่งดังขึ้น มู่ซือวี่มองไปยังทิศทางที่มาของเสียงด้วยความสงสัย ฮูหยินพวกเรารีบไปเถอะเจ้าค่ะเสี่ยวเอ๋อเหลือบมองทางนั้นอย่างเป็นกังวลที่นี่เป็นพระตำหนักกาลู่ของฝ่าบาท พระตำหนักกาลู่หรือมู่ซือวิพึมพำกับตนเอง นางเคยได้ยินสถานที่แห่งนี้มาบ้างระหว่างที่ทำการค้าพระตำหนักกาลู่ที่ว่าเป็นสถานที่ที่ฝ่าบาทมาสำเริงสำราญผู้ที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่พระสนมนางกำนันในวังหลวงแต่เป็นสตรีที่หามาจากข้างนอกเพื่อฝ่าบาท การปรับปรุงโถงพระเล็กไม่อาจเสร็จสิ้นเพียงชั่วข้ามคืนหลังจากมู่ซือวิรับทราบสถานการณ์แล้วก็กลับไปก่อนวันต่อมาจึงเข้าวังมาเพื่อเริ่มดำเนินงานอย่างเป็นทางการ ถึงแม้จะกล่าวว่ากรมโยธาธิการไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทว่ากรมพระคลังกลับไม่รีรอที่จะจัดสรรงบประมาณให้อย่างไรนางก็มีคนของตนอยู่ที่กรมพระคลัง ดังนั้นปัญหาย่อมน้อยลงไป มู่ซือวิอดสงสัยไม่ได้ว่าพระประสงค์ที่แท้จริงของไทเฮาที่ให้นางมารับผิดชอบการปรับปรุงโถงพระเป็นเพราะเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรเสียเงินจากท้องพระคลังก็ไม่อาจใช้สอยได้อย่างง่ายดายแม้แต่ไทเฮาหากต้องการเงินทนุบำรุงก้อนหนึ่งโดยไร้เหตุผลที่เพียงพอก็เป็นเรื่องยาก บัดนี้เมื่อมีมู่ซือวิออกหน้าเรื่องเงินก็ได้รับการแก้ไขแล้ว เมื่อลู่อีได้ยินว่ามู่ซือวิถูกเรียกตัวไปรับผิดชอบการปรับปรุงโถงพระเล็กของไทเฮาสีหน้าเขาพลันมืดครึ้มไปด้วยความโกรธ วันต่อมาขณะมู่ซือวิกำลังจะเข้าวังก็เห็นลู่อี้รอนางอยู่ที่ประตูพระราชวัง ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ลู่อี้อยู่ในชุดเครื่องแบบขุนนาง ถึงแม้จะเห็นเขาเช่นนี้อยู่เป็นประจำทว่าเห็นเขาในชุดขุนนางที่บ้านกับเห็นเขาในชุดขุนนางที่วังนั้นกลับให้ความรู้สึกแตกต่างกันออกไป ข้าจะไปหาไทเฮากับเจ้า ลู่อี้เอ่ยเจ้ากำลังท้องไม่อาจทนทำงานหนักเช่นนั้นได้ให้นางไปจ้างผู้อื่นเถอะ ไม่ต้องไปแล้วมู่ซือวี่เอ่ยข้าไม่จำเป็นต้องทำด้วยตนเอง เรียกว่างานหนักไม่ได้ ไทเฮาต้องการโถงพระเล็กข้าก็จะทำให้นางพึงพอใจอย่างมากใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนก็เสร็จสิ้น ลู่อี้มองภรรยาอย่างกังขา จริงๆนะใช้เวลาเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นโถงพระเล็กไม่เป็นปัญหามากมายมู่ซือวี่เอ่ยถือโอกาสนี้ทำเรื่องดีๆกับไทเฮาข้าเองไม่ได้ต้องการรางวัลตอบแทนอันใดเพียงแค่ไม่สร้างปัญหาให้พวกเราก็พอแล้ว ลู่อี้ยังคงไม่พอใจ มู่ซือวิกล่าวเสริมข้าจะได้เห็นการจัดวางแผนผังของพระราชวังด้วยที่แห่งนี้ถูกสร้างโดยบรมครูชั้นยอดจากการก่อนมีคุณค่าต่อการเรียนรู้ยิ่งนักเอาละข้าจะไปทำงานก่อนกลับไปแล้วเราค่อยว่ากัน ลู่อี้มองนางเข้าประตูพระราชวังไป สั่งการสายลับในวังเสียหน่อยให้คอยปกป้องฮูหยินอย่างลับๆ ลู่อี้เอ่ยกับจือเชียนที่อยู่ข้างหลังเขา จือเชียนกล่าวใต้เท้าวางใจเถิดเมื่อวันพอได้ยินข่าวข้าน้อยได้ออกคำสั่งไปแล้ว ลู่อี้เหลือบมองเขาแวบหนึ่งเจ้าเฉลียวฉลาดจริงๆ จือเชียนยิ้มกว้าง บาดแผลดีขึ้นแล้วหรือยังลู่อี้เอ่ยถามอีกครั้ง จือเชียนแตะลงบนหน้าอกเบาๆดีขึ้นมากแล้ว โชคดีที่ใต้เท้ามาได้ทันการไม่เช่นนั้นชีวิตน้อยๆ ของข้าน้อยคงรักษาเอาไว้ไม่ได้ ยังตรวจสอบว่าผู้ใดต้องการสังหารเจ้าไม่พบหรือ ลู่อี้เอ่ยถามหรือว่าเป็นศัตรูของข้า ศัตรูของใต้เท้าจะต้องการสังหารผู้ใต้บังคับบัญชาตัวเล็กๆคนหนึ่งได้อย่างไร จือเชียนเอ่ยข้าว่าคนเหล่านั้นจะต้องมาเพราะข้าน้อยเป็นแน่ไม่รู้ว่าผู้ใดเห็นข้าน้อยขวางหูขวางตา ถึงขั้นต้องจัดเตรียมคนมาลอบโจมตีเช่นนี้ เช่นนั้นตรวจสอบต่อไปขอแค่เพียงพวกมันยังคิดจะลงมือกับเจ้าจะต้องตรวจสอบออกมาได้เป็นแน่ มู่ซือวิกลับมาที่โถงข้างของไทเฮา นางเดินไปรอบๆบริเวณเพื่อหาชุดเครื่องมือแต่กลับหาสิ่งใดไม่เจอทั้งสิ้น เสี่ยวเอ๋อเลื่อยที่ข้าวางไว้ตรงนี้เมื่อวานเล่า เลื่อยเสี่ยวเอ๋อมีสีหน้าสับสนงุนงง ชิ้นเหล็กที่มีเขี้ยวหยักเยอะๆนะข้ายังทำด้ามจับไม้อันหนึ่งด้วยมู่ซือวิเอ่ยเมื่อวันก่อนที่ข้าจะกลับมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย บ่าวรู้แล้วเจ้าค่ะเสี่ยวเอ๋อนึกขึ้นมาได้เมื่อวานหลังจากฮูหยินไปแล้วองค์หญิงเล็กมาที่นี่มีบ่าวรับใช้กังวลว่าจะเป็นอันตรายต่อนางจึงเก็บของอันตรายเหล่านั้นไป บ่าวจะไปหาดูเองว่ามันไปอยู่ที่ใดแล้ว หลังจากเสี่ยวเอ๋อไป มู่ซือวิจึงสั่งเหล่าขันทีของกรมวังให้ทำตามที่นางสั่ง ถึงแม้ทุกคนจะไม่ได้ฉลาดมากมายนักแต่เนื่องด้วยอยู่ในวังมานานปีจึงรู้ว่าควรเอาตัวรอดอย่างไรพวกเขาทำตามคำสั่งของมู่ซือวี่และให้ความร่วมมือแต่โดยดี ผ่านไปพักหนึ่งมีคนเอ่ยขึ้นมาว่าพวกเจ้าได้กลิ่นอะไรหรือไม่ ดูเหมือนจะเป็นกลิ่นบางอย่างไม่ ทุกคนหันกลับไปมองทางโถงพระพร้อมๆกัน สวรรค์ไฟไม่โถงพระแล้ว มู่ซือวี่ก็เห็นแล้วเช่นกันขณะที่กำลังจะเข้าไปดับไฟฉานอีก็ดึงนางไว้ ฮูหยินคนดีของข้า ตอนนี้ท่านก็อย่าไปเลยนะเจ้าค่ะบ่าวจะไปช่วยเองเจ้าค่ะ ฉานอีและซังจือเรียกเหล่าขันทีมาช่วยกันดับไฟ เสี่ยวเอ๋อกลับมาพร้อมของที่นางหาพบ เมื่อเห็นฉากนั้นเขาก็ตกใจกลัวจึงเอ่ยขึ้นแย่แล้ว พวกเราเจอปัญหาใหญ่แล้ว โถงพระคือสถานที่เช่นใด นั่นเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เดิมทีไทเฮาก็กราบไหว้พระพุทธรูปบัดนี้โถงพระที่ยังไม่ทันสร้างกลับถูกไฟเผาเสียแล้วนั่นหมายความว่ามีคนไม่เคารพพระพุทธองค์ความผิดครั้งนี้จะถูกตัดสินเช่นไรขึ้นอยู่กับอารมณ์ของไทเฮาแล้ว ในโถงหลัก ไทเฮามองดูคนที่ยืนอยู่เบื้องล่างด้วยสีหน้าบิดเบี้ยว อายเจียมอบภาระหน้าที่หนักหนานี้ให้เจ้าดีนัก เงาของโถงพระยังไม่ปรากฏหลังคากลับวอดวายไปเกือบหมดแล้วฮูหยินลู่หากเจ้าไม่พอใจอายเจียเพียงแค่กล่าวสักคำก็พอ เจ้าทำให้อายเจียกริ้วเช่นนี้ไม่ใช่วิธีการของคนฉลาดเลยแม้แต่น้อย พระนางไทเฮาปราดเปรื่องยิ่งนักมู่ซือวิถวายคำนับโถงพระถูกไฟเผาไม่ใช่ความตั้งใจแรกเริ่มของหม่อมฉันเดิมทีหม่อมฉันคิดไว้ว่าตำหนักด้านหลังถูกทิ้งร้างมาแรมปีจึงต้องการรื้อมันเสียแล้วสร้างใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิม กลับบังเอิญสร้างความเสียหายใหญ่หลวงเช่นนี้ไทเฮาโปรดวางพระทัยหม่อมฉันคิดไว้แล้วว่าพระพุทธรูปองค์ใหม่จะต้องเป็นเนื้อทอง อีกทั้งโถงพระจะต้องขยายใหญ่กว่านี้เช่นนั้นพระพุทธองค์จะต้องยินดีเป็นแน่เจ้าค่ะ จนกว่าจะรู้ที่มาที่ไปของเหตุเพลิงไม่การโต้เถียงกับไทเฮาว่าตนไม่ได้วางเพลิงไปก็ไร้ประโยชน์ร้อยพันคำอธิบายก็ไม่อาจสู้ประโยคเรื่องนี้ข้าจะจัดการเองเพียงประโยคเดียวได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ